เพิ่นเอาเจ้ามาโผดเจ้าบ่ฮู้จักเด้ มันเสียหยามันเพิ่นเอาเจ้ามาโผด
อาณาจักรใหม่ของเรา
บ่เสีย บ่เสียมันบ่เอา
สองสองฝั่งเลยนะครับ
เอาหุ่นเอาหุ่นมันซอยกันเด้อบาทนี่
เออมาดูก่อน
ไม่ใช่ว่าไม่ชอบ
ครับผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผม
โอ้ซื้อสวนมัน
ฝั่งเดียวครับ
ข้างเดียวเนี่ย
ฝั่งเดียว
ยาวผู
โอ้ดินนี้
ถ้าเกิดว่า
นี่บ่
เกิดว่าเราเราทำสัญญาผ่านนะที่ตรงนี้เราก็ต้อง เราก็ต้องใช้งานใช่ไหมล่ะ
ปลามันก็สิหายเลย
เฮ้ยแน่เหรอเฮ้ยปุ่นน่ะเฮ้ยทานเลยเฮ้ยทานเลยเฮ้ยปุ่นน่ะ
รดมุมไผ่มุมมันเลยบาทนี่เพื่อละคอยเถียงเอ็นเพื่อละคอย
จากนี้ไง อันนี้แปลงนี้สิบหกไร่
แรงตรงนี้สิบไร่
ไปหอดไซบ่เนี่ย
ถึงหญ้าเพชรกันนะ
โอ้ถึงก่อเพกพุ่นนะ
มันมีคู่คันแดนด้วยสิ
ใช่
มีคันแดน
ย่าเพชรน่ะแปดจากย่าเพชรไปอีกน่ะแปด
ถึงเนินตรงนู้นอ่ะเนินที่
ลุงเนี่ยเรื่องหรือเปล่าเนี่ย
เอาแล้ว
ป้าแตนยังไม่รู้อยู่มั้ยเนี่ยจากเนี่ยถึงหญ้าเพชรเขียวๆนั่นคือ อันนี้ฉากหน้ายาวนู่นสิบหกไร่
เออ
ถึงขั้นหัวคุณบอกว่าเนี่ย
เออ
ถึงขั้นหัวคุณบอก
เอาโลดเด้อ
เลยนู่น
ก็ได้และละเถียงหน้าเอ็นน่ะล่ะ
คือจากฉากเนี้ย ไปถึงโพ้นเนี่ยน่าจะเป็นเนี่ย แปลงแปดไร่ยาวไปนู่นข้างหลังชนข้างหลังเลย
อืม
ต้นไม้
เฮ้ยกระต่ายกระต่าย
ไม่ใช่เหรอต้นกล้วยอ่ะไม่ได้
ไฟฟ้า
ไม่ใช่เหรอ
ไฟฟ้าถึง
ใจนึกว่าไม่มีไฟฟ้า
ไฟฟ้าแรงดันต่ำถึง อินเทอร์เน็ต
เชื่อสายเคเบิล
สายเคเบิลถึงหมด
น้ำเขาก็ตักมากินแต่สายเน็ตถึงหมดเลย
โอ้
มีสระอยู่นี่ครับ
นี่เขาก็ไปร้อยน้ำ
นี่ไงสระ
นี่โคกหนองนานั่นเนี่ย
ไปสอนลูกเขาลูกแขกแล้วน้ำ
ลุง
ไป
ขอหนึ่งไร่นะครับเดี๋ยวเอาทุเรียนมาลงครับ ดินตรงนี้ทำทุเรียนสวยเลย
คือหู
เอาจะเอาเอาทุเรียนมาลงครับ ดินนี้เป็นดินปลูกทุเรียนสวย นี่ครับ ดินดินแดงตัวเนี้ย
เราจะไปดูสระกันนะครับ
ผมบอกเมื่อกี้เนี่ย
น้ำปาน
ว่า
ทางนี้จะเป็นทางที่ทางสาธารณะเนี่ยหกเมตรเนี่ยที่ใช้ร่วมกัน
เขาก็จงไว้กว้างอยู่เนาะหกเมตร
มันจะมีหมู่บ้านข้างหน้านู่นเนี่ย
มีหมู่บ้านอีกบ่
มีหมู่บ้านนู้น
ทุเรียน
เอามีหมู่บ้านอีกวะ
น้ำเนี่ยจะอยู่อยู่ตื้นถ้าเจาะอยู่ตื้นดินเนี่ยเป็นดินโฉนดป่ะนะ
เป็นดินโฉนดเบิดบ่
อืมคุดแดง
ทั้งหมดบอก
เอามีป่ามีป่าชุมชนพร้อมเตะหั่นนะ
โอ้โหนี่ไงป่านี่ไง
ปลาอะไรเขาอยู่ได้
อันนี้ป่าชุมชนนะ
อ่าป่าเก็บเห็ดที่ป้า
อันนี้ก็เห็ดชุมชนนะ
เออป่าชุมชน
ถ้ายูคานะก็จะเป็นเห็ดยูคาถ้ามันออกอ่ะ
โอ้เห็ดยูคาอีกโอ้โหป่าเห็ด
ผักกระโดน
ฮะ
กระโดนกระเดาอุ้ยหมักกระถินนะ
รักใต้ต้นกระโดนแล้วผักติ้ว
น่าอยู่มากเลย
มันเป็นติ้วขาวหรอมั้ง
ติ้วขาว
เอาติ้วขาว
มันเป็นติ้วขาว
อันนี้เถียงนาเมา
อันนี้แหละโฮมสเตย์ที่มีให้หลังเดียวนะ
โอ้แต่มันเมานี่ลุง
มีโฮมสเตย์ให้แล้ว
อย่าว่าอย่าว่าแต่มันเมาเลย
ใส่สาใส่น้ำใส่น้ำเจ้า
พูดข้างใน
เกณฑ์ได้หยาด
เอาบักโจ๊กเอาบักโจ๊กขุดดิ
ผ่านนะครับผมจองนะครับ
โอ้โหเอาผมจองไหนได้พ่อใหญ่พ่อมันจองแล้วไปเห็นบอกเพิ่นเอาซักเพิ่นเอาไอ้นั่นร่างไปแล้วน่ะ
ในเมื่อจองแล้วมีใครจองบ้างถึงบันไดเลย
โอ้ผมมั่นใจเลยครับบันได
อันนั้นที่อันอันอันบัดมือเจ้าได้เถียงหน้าเถียงเดียวดีบ่ฮะเจ้าหารอหาบนมือนี่ได้เถียงหน้าเถียงเดียวนี่บ่
ตัวได้
โอ้นี่ก็แม่นมาเนี่ย
ห้องน้ำนี่ก็ใช่
โอ้
ดำหน้าเลยค่ะ
โอ้น้ำเนี่ยโอ้น้ำสมบูรณ์ใช่ไหมน้ำขังล่ะ
พญพงษ์
ไปรถ
ไว้อยู่แต่หาถี
พ่อเจ้าเฮ็ดอีหยังไว้หลักฐานเจ้าเฮ็ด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 เพาะเฮ็ดเพาะเออเฮ็ดเพาะ
ลงมานี่
โอ้ต้นจิกต้นหางต้นแดงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะโอ้เห็ดเพาะ
น้องขอปุ๋ยคนละกระสอบนะ
หืม
นาอันนี้นะได้ข้าวสี่สิบกระสอบ
โอ้สี่สิบเลยบ่
คอยห้าเด้อ
แล้วนะเขาสี่สิบเปอร์เซ็นต์
จองไว้แล้ว
โอ้ยหากี่คนเลยครับผมอันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ลุงเขามาดูที่นะครับผมเนาะอันนี้ก็น่าจะทำเรื่องแบบว่าผ่อนกับธนาคารนะ
อะไรก็ไม่รู้นะครับผมมาดูอาณาจักรนะครับผมอาณาจักรใครก็ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยครับที่ตรงเนี้ยที่ตรงเนี้ยปลูกปลูกทุเรียนสวยมากเลย ดินดินลูกรัง
โอ้ย
สามปีได้กินเลยครับ
โอ้โบโบโบทุ่งหญ้าแล้วบัดนี้
โอ้
คอยกระขาสัน
ตอนนี้ยูทูบเบอร์กำลังมา
อืมสวยเหรอ
ที่สวยมากครับผม โอ้มีทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ด้วยไม่ใช่ไม่รู้ทุ่งหญ้าอะไรนะโอ้นี่
สวย
โอ้ทุ่งหญ้านี่สวยมากนะผมนะถ่ายรูปกับหญ้า
ต้นยาง
ยอด
ต้นยางนานะพี่น้องนะครับแจ๋วเออยางนาขนาดใหญ่นะครับ
ต้นกุ้งครับพี่น้องต้นกุ้งต้นจิกต้นหางผักกระดับผักกระเดาผักกระโดนผักเม็กผักติ้ว
ทุเรียนจันทบุรีทุเรียนหมอนทอง
พี่น้องพัก
โคนลงไปสระน้ำบ่อน้ำด้วยนะ
ยกโคนเดียวพอเศรษฐกิจพอเพียงเปลี่ยนรูปแบบ
นี่นะ
สวยมากเลย
เจ้าของที่
ครับ
เจ้าของเขาจะทำโคกหนองนา
ถ่ายรูปอย่างนี้
เขาลูกกับย่าใช่ไหม
แต่ตอนนี้เขามีปัญหาไง
สวยสวยสวยวิวสวย
ประสบปัญหาเหมือนกับไทยบ้านนอกเด้อ
อ๋อประสบปัญหาเรื่องการเงิน
ครับผมเราก็ต้องการต่อโครงการครับ
ปัญหาเรื่องปลงปุงเป้ง
ลงคลิปลงคลิปเด็ดราชการเนาะบ่ผ่านหัวข่อย
เสียไปเลยยางว่า
เฮ้ยทำป้ายด้านหลังเนาะ
สวยจริงสวยจริงสวยมากเลย
ได้ครับดินบนดินภูเขาดินลูกรังนี่แหละครับสวยเพราะว่าที่ดินมันใช้ดินลูกรังอย่างนี้แล้วครับเป็น
หนูโดดไหมหนู เมตรหนึ่ง
ประมาณเมตรห้าสิบ
มาอย่างเงี้ยเขาขุดมากัน
มีน้ำมี
โอ้กันมาปุ่นกันไปการหมดแล้วแถวนี้
ลุงคลองนะครับอยู่เอาปลาคอมาลงแบบนี้
ไหน
ครับผม
พอหมอแล้วโนลุง
อันนี้ก็จะเป็น
ลงไปย่างมึงเลยมันไม่ลึก
ลึกเพราะว่าสองเมตรได้แล้วครับว่า
ลงมึงดูหนูหนูลงมึง
ไม่ตื้นเด้ได้ดูดิเนี่ย
เบิ่งกี่ดินขึ้นแน่
เขาขึ้นมาดิ
ก็ต่ำละสองเมตร
แต่มองหันเนาะเฮาก็เลยว่า
อันนี้คันสาเดี๋ยวเขาเอาจากนี่ขึ้นมาไงทำนี่
ตรงที่พี่เน่งยืนอยู่ต้องบายพาสลงไปได้เลยเนาะน้ำเนาะ
ถูก
คุณลุงครับ
เวลาน้ำเวลาน้ำฝนมามันมันเต็มก็จะลดไหมนี่
ตรงนี้มีปลาครับแล้วก็เป่งลงไปตรงนั้นเลยครับ
มันไม่ต้องเป่งค่ะ
มา
เวลาหน้าฝนมันก็
นั่งเลยนี่
มันก็
มันจะมาล่าลืน
มันก็มันเอาบืนไปเลย
ให้มันบืนไปเลย
มัน สาดไปให้แล้ว
ตู้พาน
โอ้ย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 
ครับคุณลุงอย่าเพิ่ง
อย่าสิรอลื่นคือปล่อยหลาย
ลุงอยากอาบน้ำแล้ว
ปลาบ้อนนะครับ
โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ลุงมาดูนะครับผมเนาะอ่าอันนี้มีโฉนดเรียบร้อยนะครับผมเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ